คุณพ่อคุณแม่ คุณตา คุณยายที่รักทุกท่านคะเคยไหมคะ ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกอึดอัดท้องผูกถ่ายยากจนเหนื่อยใจ หมออยากบอกว่าหากปล่อยไว้นานอาจนำไปสู่ปัญหา ร้ายแรงถึงมะเร็งลำไส้ได้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ จากประสบการณ์ของหมอที่ดูแลผู้สูงอายุมาหลายร้อยเคส หมอพบว่า ผักมหัศจรรย์แค่ ห้า ชนิดในมื้อเย็น สามารถเปลี่ยนชีวิตท่านให้กลับมาแข็งแรงได้ เหมือนคุณป้าสมสันรีวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่เคยท้อแท้ แต่ตอนนี้กลับมาขับถ่ายได้เป็นปกติ มีรอยยิ้มสดใสอีกครั้งค่ะ ในวิดีโอนี้หมอจะบอกเคล็ดลับเหล่านี้ พร้อมวิธีทำง่ายๆ และอย่าพลาดช่วงท้ายนะคะ มีเคล็ดลับพิเศษที่อาจช่วยชีวิตท่านได้เลยค่ะ ข้อมูลทั้งหมดอิงจากงานวิจัยที่น่าเชื่อถือค่ะ ก่อนไปต่อ ถ้าสิ่งที่หมอเล่าคุ้นเคยกับท่าน คอมเมนต์ใช่ค่ะครับ หน่อยนะคะ หัวข้อหนึ่งดอกกระหล่ำ เมื่อเรามองลึกลงไป ดอกกระหล่ำเป็นขุมทรัพย์ของสารอาหารจริงๆค่ะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญมากมาย ทั้งธาตุเหล็ก แคลเซียม สังกะสี วิตามิน A บี หก บี สิบสอง วิตามิน D E และ K แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยดูแลร่างกายเราจากภายใน สารอินโดสามคาร์บินอลหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าอินโด สาม ซี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งมากๆค่ะ ช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่ได้นะคะ ไม่เพียงเท่านั้นยังช่วยยับยั้งการเติบโตของสารก่อมะเร็ง และป้องกันการสร้างเซลล์ร้ายใหม่ๆ ในร่างกายเราด้วย ที่สำคัญยังมีกลูโคซิโนเลตซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายที่รัก ที่อาจจะรู้สึกว่าระบบย่อยอาหารของเราเริ่มทำงานช้าลง หรือมีปัญหาเรื่องท้องผูกบ่อยๆ ดอกกระหล่ำนี่แหละค่ะ คือเพื่อนที่ดีที่สุด เพราะมีอาหารสูงมากค่ะ ใยอาหารเหล่านี้จะช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ทำให้ลำไส้ของเราเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ทำให้อุจจาระอ่อนนุ่มและขับถ่ายได้ง่ายขึ้น เหมือนมีตัวช่วยพายเรือให้คล่องตัวขึ้นเลยนะคะ ดังนั้นหากท่านมีอาการท้องผูกถ่ายยากหรือรู้สึกอึดอัดแน่นท้องอยู่บ่อยๆ ลองนึกถึงดอกกระหล่ำดูนะคะ จะช่วยให้ท่านรู้สึกสบายตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เหมือนมีใครมาช่วยปลดปล่อยความอึดอัดให้เราเลยทีเดียว นอกจากนี้การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยังได้ยืนยันว่าสารซัลโฟราเฟนในดอกกระหล่ำยังช่วยปกป้องเยื่อบุลำไส้ของเรา และลดการอักเสบภายในลำไส้ได้ดีเยี่ยมอีกด้วยนะคะ เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ลำไส้ของเราแข็งแรงอยู่เสมอค่ะ หมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่ง ชื่อคุณลุงมานะ อายุประมาณ เจ็ดสิบ กว่าๆท่านไม่ชอบทานผักเลยค่ะ โดยเฉพาะดอกกระหล่ำเพราะคิดว่ารสชาติจืดชืด แต่พอมีปัญหาท้องผูกหนักมาก หมอเลยแนะนำให้ท่านลองทานดอกกระหล่ำต้มจิ้มน้ำพริกดูสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ปรากฏว่าไม่นานนักคุณลุงมานะ ก็กลับมาขับถ่ายได้เป็นปกติ ใบหน้าสดใส มีความสุขกับการทานอาหารมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ท่านยังบอกหมอว่าไม่น่าเชื่อว่าผักธรรมดาดา จะมีประโยชน์ขนาดนี้ ดังนั้นหมอขอแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านลองทานดอกกระหล่ำต้มหรือนึ่งเป็นประจำนะคะ สัก สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วค่ะทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่หั่นต้มหรือนึ่งก็พร้อมทานแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ คือการดูแลตัวเองด้วย ธรรมชาติที่ง่ายที่สุดค่ะ ถ้าข้อมูลนี้ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจ คอมเมนต์คำว่า ว้าว ได้เลยค่ะ หัวข้อ สอง ฟักทอง คุณผู้ชมค่ะ ฟักทอง ผักสีเหลืองทองที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในแกงบวช หรือฟักทองผัดไข่ หลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่ผักธรรมดาใช่ไหมคะ แต่คุณผู้ชมคะ ฟักทองนี่แหละค่ะ ได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีดีกว่าที่เราเห็น เหมือนมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ข้างในเลยค่ะ หมออยากบอกว่าฟักทองอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุมากมาย สารต้านอนุมูลอิสระสูงมากนะคะ ช่วยให้ผิวพรรณสดใสชะลอวัยได้อีกด้วย ที่สำคัญคือมีเบต้าแคโรทีนสูง ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตาให้มองเห็นชัดเจนไปนานๆค่ะ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายที่อายุมากขึ้น ดวงตาของเราก็มักจะเสื่อมลงตามวัย บางทีก็เริ่มมองเห็นไม่ชัดตอนกลางคืน หรือรู้สึกว่ามีปัญหาจอประสาทตาเสื่อม หรือต้อกระจก ลูทีนและซีแซนทีนในฟักทองนี่แหละค่ะ ที่จะเข้ามาเป็นเหมือนเกราะป้องกันธรรมชาติ คอยปกป้องดวงตาของเราจากแสงสีฟ้าและอนุมูลอิสระที่มาทำร้ายตา ทำให้เราสามารถอ่านหนังสือ ดูโทรทัศน์ หรือมองสิ่งต่างๆ ได้อย่างสบายตาไปนานๆค่ะ ไม่เพียงแค่สายตานะคะ ฟักทองยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด สำหรับหัวใจของเราอีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีความดันโลหิตสูง โพแทสเซียมในฟักทองจะช่วยปรับสมดุลความดันในร่างกาย ลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง และหลอดเลือดแข็งตัวได้ดีเยี่ยมค่ะ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ไตของเราก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ในการควบคุมโซเดียม และโพแทสเซียมทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ฟักทองจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะช่วยรักษาสมดุลนี้ไว้ เหมือนมีหมอส่วนตัวคอยดูแลหัวใจ และหลอดเลือดให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ แถมยังช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล ออกจากร่างกาย ทำให้หลอดเลือดของเรายืดหยุ่นและแข็งแรงค่ะ หมอจำได้ว่าคุณยายเพ็ญศรีวัย แปดสิบ ปี ท่านเคยมองไม่ค่อยเห็นตอนกลางคืน และตาแห้งบ่อยๆค่ะ แถมยังกังวลเรื่องความดันสูง จนทำให้บางครั้งรู้สึกมึนเสียสะ ไม่มีเรี่ยวแรงจะไปไหนมาไหนเลยค่ะ แต่หลังจากที่หมอแนะนำให้ท่านลองทานฟักทองนึ่งเป็นประจำ โดยทานเป็นอาหารว่างหลังอาหาร หรือบางทีก็ใส่ในแกงเลียง ไม่น่าเชื่อเลยว่าผ่านไปไม่นานนัก คุณยายเพ็ญศรีก็กลับมามองเห็นได้ ชัดขึ้น สบายตาขึ้นมาก แถมความดันก็ดีขึ้นด้วยค่ะ ท่านดีใจมากเหมือนได้ดวงตาคู่ใหม่ ที่ทำให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอีกครั้งเลยค่ะ นี่คือหลักฐานที่หมอเห็นกับตาตัวเองนะคะ และอีกอย่างที่สำคัญคือ ฟักทองช่วยเรื่องท้องผูกได้ดีเยี่ยมนะคะ งานวิจัยชี้ว่าวิตามินและแร่ธาตุในฟักทอง โดยเฉพาะแมกนีเซียม มีคุณสมบัติช่วยดูดซึมน้ำและหล่อลื่นลำไส้ทำให้อุจจาระอ่อนนุ่ม ลดอาการอุจจาระแข็งแห้ง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการท้องผูกเลยค่ะ สำหรับผู้สูงอายุที่มักมีปัญหาระบบขับถ่ายทำงานช้าลง หรือดื่มน้ำไม่เพียงพอ ฟักทองจะเข้ามาเป็นตัวช่วยสำคัญ ให้ลำไส้ของเรากลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ดังนั้นหมอจึงอยากแนะนำให้ทุกท่านลองเพิ่มฟักทองในมื้ออาหาร ไม่ว่าจะเป็นการนึ่ง ต้ม ทำซุป หรือทำเป็นอาหารว่างทานเล่นก็ได้ค่ะ การทานฟักทองเป็นประจำก็เหมือนได้ทานยาบำรุงดีๆ จากธรรมชาติในทุกๆวันเลยค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่รักสุขภาพและอยากมีสายตาดีๆไปนานๆ คอมเมนต์คำว่าตาใสให้หมอหน่อยนะคะ หัวข้อสาม กุยช่าย คุณผู้ชมคะ กุยช่าย ผักกลิ่นหอมแรงที่มักจะอยู่ในเมนูโปรดอย่างกุยช่ายทอด หรือกุ้งอบวุ้นเส้น หลายคนอาจไม่รู้ว่า กุยช่ายที่เราเห็นนี้ไม่ใช่แค่เครื่องปรุงรสแซ่บเท่านั้นนะคะ แต่ในแพทย์แผนตะวันออก ยกย่องว่าเป็นสมุนไพรล้ำค่าเลยทีเดียว เหมือนมีหมอจีนอยู่ในครัวเราเลยค่ะ หมออยากให้ทุกท่านลองเปิดใจกับผักชนิดนี้ดูนะคะ หมออยากให้คุณผู้ชมทราบว่ากุยช่ายมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งค่ะ เมื่อปรุงสุกแล้วจะมีฤทธิ์อุ่นๆ ช่วยให้อวัยวะภายในของเราอุ่น ขับลมขับเลือดที่ค้างค้าง และช่วยล้างพิษออกจากร่างกายได้ดีเยี่ยมค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อายุมากขึ้น ระบบการไหลเวียนโลหิตอาจไม่ดีเท่าเดิม การมีที่อุ่นจากกุยช่ายจะช่วยให้เลือดลมเดินสะดวกขึ้น ลดอาการมือเท้าชาหรือปวดเมื่อยตามตัวได้นะคะ ที่สำคัญคือมีสารโคลีน ซึ่งเป็นอาหารบำรุงเซลล์ประสาท ทำให้จิตใจของเรามั่นคง ลดความเครียด และช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ เหมาะมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มักจะนอนไม่หลับ หรือคิดมากจนสมองล้า หมอเข้าใจดีว่าวัยเรานี้ บางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ ใช่ไหมคะ กุยช่ายจะช่วยเป็นเพื่อนกล่อมเราให้นอนหลับสบายขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้ กุยช่ายยังมีสารกำมะถันธรรมชาติ ที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมากได้อีกด้วยค่ะ ถือเป็นเกราะป้องกันภัยร้ายให้ร่างกายเราเลยนะคะ แถมยังมีวิตามินเคในปริมาณสูง ซึ่งเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูก ป้องกันกระดูกพรุนและข้อเสื่อมได้ดีเยี่ยม เหมือนมีป้อมปราการคอยปกป้องกระดูกของเราเลยนะคะ วิตามินเคยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น ทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งสำคัญมากสำหรับวัยเราที่กระดูกเริ่มเปราะบางค่ะ หมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อ คุณตาชัยค่ะ ท่านมักจะบ่นว่าปวดเมื่อยตามตัว นอนหลับยาก และท้องผูกเป็นประจำ จนบางครั้งก็รู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่มีอารมณ์จะไปไหนมาไหนเลยค่ะ จนลูกหลานก็เป็นห่วง พอหมอได้พูดคุยและแนะนำให้ท่านลองทานกุยช่ายต้ม ลวกน้ำร้อน หรือใส่ในเมนูอาหารต่างๆดูสิคะ ไม่น่าเชื่อว่าผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ คุณตาชัยกลับมาบอกว่า นอนหลับสบายขึ้นมาก อาการปวดเมื่อยตามร่างกายก็ลดลง แถมยังขับถ่ายได้คล่องขึ้นเยอะเลยค่ะ ท่านรู้สึกสบายตัวและอารมณ์ดีขึ้นมาก ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ นี่คือ หลักฐานที่หมอเห็นด้วยตาตัวเองเลยนะคะ ในกุยช่ายยังมีใยอาหารสูงมากค่ะ ช่วยเสริมการบีบตัวของลำไส้ทำให้อุจจาระอ่อนนุ่มและขับถ่ายได้สะดวก แถมยังมีสารกำมะถันและฟลาโวนยศที่มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย ช่วยปรับสมดุลแบคทีเรียดีในลำไส้เราด้วยนะคะ การแพทย์แผนโบราณยังใช้กุยช่ายรักษาอาการเจ็บแน่นหน้าอก ปวดหลัง หรือบาดเจ็บจากการล้ม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสรรพคุณที่ได้รับการยอมรับมานานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ การทานกุยช่ายต้ม ลวกน้ำร้อน หรือใส่ในเมนูผัดต่างๆ ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย นอกจากอร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ การต้มหรือลวกน้ำร้อนจะช่วยรักษาวิตามิน เค และแร่ธาตุสำคัญไว้ได้อย่างครบถ้วนค่ะ เหมือนเราได้ทานยาดีๆจากธรรมชาติในทุกๆวัน หมออยากให้ทุกท่านลองหามาทานกันดูค่ะ กุยช่ายนี่แหละค่ะ สมุนไพรใกล้ตัวที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วย คอมเมนต์คำว่าสมุนไพรดีให้หมอหน่อยนะคะ หัวข้อ สี่ มะเขือม่วง คุณผู้ชมคะ มะเขือม่วง ผักสีสวยสดใสที่มักจะถูกนำไปทอดหรือยังทานกับน้ำพริก หลายคนอาจคิดว่าแค่เป็นผักที่ทำให้เจริญอาหารใช่ไหมคะ แต่คุณผู้ชมค่ะ มะเขือม่วงนี่แหละค่ะ ที่นักวิจัยยกย่องว่าเป็น อาหารทองคำสำหรับหัวใจและหลอดเลือดของเราเลยทีเดียว เหมือนมีทองอยู่ในจานข้าวเลยนะคะ หมออยากบอกว่ามะเขือม่วงเป็นผักที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่งมากค่ะ ช่วยปกป้องหัวใจควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยย่อยอาหารและลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งได้อีกด้วยนะคะ ที่สำคัญคือมีโพแทสเซียม วิตามินซี และวิตามิน บี หก สารอาหารเหล่านี้ช่วยปรับสมดุลความดันโลหิต ลดการอักเสบในหลอดเลือด และลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ แอล ดี แอล ซึ่งเป็นตัวการสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ สารแอนโทไซยานินที่ทำให้มะเขือม่วงมีสีม่วงสวยงาม ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอด ที่ช่วยปกป้องเซลล์เราจากความเสียหายได้นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลเรื่องโรคหัวใจความดัน หรือมีปัญหาท้องผูกมะเขือม่วงคืออีกหนึ่งทางเลือก จากธรรมชาติที่น่าสนใจค่ะ หมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณป้าผ่องศรีค่ะ ท่านมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงและท้องผูกเรื้อรัง จนรู้สึกไม่สดใสหมอแนะนำให้ท่านลองเปลี่ยนมาทานมะเขือม่วงนึ่งหรืออบแทนการทอดปรากฏว่าไม่นานนักความดันของคุณป้าก็เริ่มดีขึ้นการขับถ่ายก็คล่องตัวขึ้นเยอะเลยค่ะท่านบอกว่าเหมือนหัวใจกลับมาแข็งแรงมีชีวิตชีวาอีกครั้งเลยค่ะ หลักฐานทางการแพทย์ยังชี้ว่ามะเขือม่วงช่วยลดปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดหลอดเลือดแข็งตัวและโรคหลอดเลือดสมองแตกได้ด้วยนะคะและยังเป็นแหล่งใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำช่วยเพิ่มปริมาณอุจจาระกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ ทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้นค่ะ แต่ถึงแม้จะมีประโยชน์มากมาย คุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังในการทานนะคะหลีกเลี่ยงการทานมากเกินไปเพราะมะเขือม่วงมีสารโซลานีนซึ่งอาจก่อให้เกิดพิษต่อระบบประสาทได้หากบริโภคมากเกินไปและเมื่อปรุงอาหารควรหลีกเลี่ยงอุณหภูมิที่สูงเกินไป เพราะอาจสูญเสียสารอาหารสำคัญได้ค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีกระเพาะอาหารอ่อนแอข้ออักเสบหรือโรคไตควรจำกัดการทานนะคะเพราะอาจเพิ่มความเป็นกรดในร่างกายได้ค่ะเลือกวิธีปรุงที่เหมาะกับสุขภาพเรานะคะมะเขือม่วงมีทั้งคุณและโทษถ้าเรารู้จักเลือกทานอย่างถูกวิธีคอมเมนต์คำว่าทานถูกวิธีให้หมอหน่อยนะคะ หัวข้อ ห้า ผักปังคุณผู้ชมคะผักปัง ผักพื้นบ้านที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยหรือบางคนอาจจะเคยมองว่าเป็นแค่ผักป่าขึ้นเองธรรมดาใช่ไหมคะแต่คุณผู้ชมค่ะผักปังนี่แหละค่ะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผักยืนยาวด้วยสรรพคุณยอดเยี่ยมต่อสุขภาพที่ได้รับการยอมรับทางวิทยาศาสตร์เหมือนกับว่าทานแล้วอายุยืนยาวขึ้นเลยค่ะ หมออยากบอกว่าผักปังมีสารประกอบมากมายที่ช่วยต้านการอักเสบดับร้อนล้างพิษ และทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงต้านทานโรคต่างๆได้ดีเยี่ยมที่สำคัญคือเป็นยาวิเศษ สำหรับระบบย่อยอาหารเลยค่ะช่วยรักษาความผิดปกติของลำไส้ใหญ่แผลในกระเพาะลดอาการท้องอืดและท้องผูกได้ด้วยเพราะมีฟลาโวนอยด์และสารต้านแบคทีเรียที่ช่วยสมานแผลอักเสบและป้องกันการติดเชื้อในลำไส้ของเรา สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มักมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อมีแผลในกระเพาะหรืออยากบำรุงสายตาผักปังคือของขวัญจากธรรมชาติค่ะหมอเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณยายสมพรค่ะท่านท้องผูกบ่อยๆท้องอืดจนไม่สบายตัวทานอะไรก็ไม่ค่อยย่อย พอหมอแนะนำให้ท่านลองนำผักปังมาทำแกงเลียงทานเป็นประจำ ไม่นานนัก คุณยายสมพรก็กลับมาขับถ่ายได้สบาย ท้องไม่อืดแล้วค่ะท่านบอกว่ารู้สึกตัวเบา สดชื่น มีเรี่ยวแรงไปทำสวนได้ทุกวันเลย นอกจากนี้ผักปังยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน ซี และแร่ธาตุต่างๆที่ช่วยบำรุงดวงตาให้สว่างสดใสลดบวมอักเสบและปรับปรุงผิวพรรณให้ดูดีขึ้นอีกด้วยนะคะแถมในแพทย์แผนโบราณจีน ผักปลังยังถูกใช้รักษาโรคเลือดออกตามไรฟันบวมน้ำหอบหืดเสริมภูมิคุ้มกันและล้างพิษตับซึ่งแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ที่หลากหลายและได้รับการยอมรับมานานคุณผู้ชมคะลองนำผักปังมาทำแกงเลียงผักปังลวกจิ้มน้ำพริกหรือใส่ในแกงจืดดูสิคะนอกจากอร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะทานแล้วจะรู้สึกสดชื่นมีกำลังวังชาเหมือนได้เติมพลังให้ชีวิตเลยค่ะสมกับฉายาผักยืนยาวจริงๆค่ะถ้าคุณผู้ชมเห็นด้วยคอมเมนต์คำว่าผักยืนยาวให้หมอหน่อยนะคะหัวข้อสรุปประโยชน์ของผักและเชื่อมโยงกับปัญหาท้องผูกคุณผู้ชมคะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผักทั้งห้าชนิดที่เราได้เรียนรู้กันมาในวันนี้ไม่ใช่แค่ผักธรรมดาๆเลยนะคะแต่มันคือขุมทรัพย์ทางสุขภาพที่ธรรมชาติมอบให้เราจริงๆค่ะหมออยากย้ำอีกครั้งว่าผักเหล่านี้เป็นแหล่งใยอาหารชั้นเลิศมีสารออกฤทธิ์ที่ดีต่อระบบย่อยอาหารของเราอย่างมากช่วยให้การทำงานของลำไส้ราบรื่นไม่ติดขัดและยังช่วยป้องกันรวมถึงสนับสนุนการรักษาอาการท้องผูกรวมถึงโรคทางเดินอาหารอื่นๆได้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นลำไส้อักเสบหรือปัญหาการย่อยอาหารที่ผิดปกติค่ะหมออยากให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกท่านเข้าใจตรงกันว่าเมื่อระบบย่อยอาหารของเราแข็งแรงนั่นแหละค่ะคือกุญแจสำคัญสู่การมีสุขภาพโดยรวมที่ดีเยี่ยมพอร่างกายก็จะดูดซึมสารอาหารไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆได้เต็มที่ทำให้ท่านใช้ชีวิตได้อย่างสบายตัวไม่ต้องกังวลปัญหาท้องผูกหรืออาการไม่สบายท้องอีกต่อไปเหมือนมีกำแพงป้องกันโรคร้ายเลยนะคะหมอจึงอยากเน้นย้ำว่าการเพิ่มยาอาหารจากผักใบเขียวที่เราได้แนะนำไปแล้วและการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะสมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะเพื่อให้ระบบย่อยอาหารของเราแข็งแรงอยู่เสมอร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วนและรักษาสุขภาพโดยรวมของเราไว้ได้นานๆค่ะดังนั้นนอกจากจะทานผักดีๆที่หมอแนะนำเป็นประจำแล้วคุณผู้ชมก็ต้องหมั่นดูแลสุขภาพลำไส้ให้ดีด้วยนะคะหมอขอแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านเพิ่มผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องสุขภาพเพื่อให้ระบบย่อยอาหารแข็งแรงและปรับสมดุลแบคทีเรียในลำไส้ให้ทำงานได้ดีอยู่เสมอค่ะลองทำดูนะคะรับรองว่าชีวิตจะดีขึ้นมากๆเลยค่ะหัวข้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิฟาราและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อาจจะรู้สึกว่าการทานผักอย่างเดียวอาจยังไม่เพียงพอหรือต้องการตัวช่วยที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพหมอมีอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากจะแนะนำค่ะนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าทริฟาราค่ะหมออยากบอกว่าทริฟาราเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดสำหรับลำไส้ของเราเลยนะคะผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยเพิ่มใยอาหารทั้งชนิดที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำซึ่งสำคัญมากค่ะ เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบย่อยอาหารของเราก็ทำงานช้าลง ยาอาหารที่เพียงพอจะช่วยให้อุจจาระของเราอ่อนนุ่ม ไม่แห้งแข็ง ถ่ายง่าย สบายท้อง เหมือนมีน้ำมันหล่อลื่นให้ลำไส้ของเราทำงานได้อย่างราบรื่นเลยค่ะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหรือคะ ก็เพราะว่าร่างกายผู้สูงอายุของเรามักจะผลิตเมือกในลำไส้ได้น้อยลง การย่อยอาหารก็ไม่สมบูรณ์เท่าเดิม การมียาอาหารที่สมดุลจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพื่อให้ลำไส้ของเราไม่เหนื่อยเกินไป ไม่ต้องใช้แรงเบ่งมากเกินไป จนเป็นอันตรายได้ค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายที่มักมีปัญหาท้องผูกเรื้อรัง จนต้องพึ่งยาระบายอยู่บ่อยๆ ซึ่งหมอทราบดีว่าการใช้ยาระบายติดต่อกันเป็นเวลานานๆ อาจไม่ดีต่อร่างกายในระยะยาวนะคะ อาจทำให้ลำไส้ขี้เกียจ หรือเกิดอาการดื้อยาได้ค่ะ ซิฟารานี่แหละค่ะ จะช่วยให้ท่านขับถ่ายได้เป็นปกติ โดยไม่ต้องพึ่งยาระบายบ่อยๆ แถมยังช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ เพื่อปรับสมดุลจุลินทรีย์ ทำให้ลำไส้ของเราแข็งแรงจากภายใน เหมือนได้ฟื้นฟูระบบขับถ่ายให้กลับมาทำงาน ได้อย่างเป็นธรรมชาติอีกครั้งค่ะ อาการอึดอัดแน่นท้อง ใบหน้าไม่สดใส หรือแม้กระทั่งปวดหัวที่เกิดจากท้องผูก ก็จะค่อยๆทุเลาลงไปค่ะ หมอจำได้ดีค่ะว่าคุณยายลำดวนวัย เจ็ดสิบแปด ปี ท่านมีปัญหาท้องผูกมาตลอดชีวิต จนท้อแท้กับการขับถ่ายค่ะ ทานยาระบายสารพัดชนิด ก็ยังไม่ดีขึ้น จนวันหนึ่งท่านมาปรึกษาหมอ หมอเลย แนะนำให้ท่านลองทานทริฟาราดู ควบคู่ไปกับการทานผักที่หมอแนะนำไปในข้างต้น ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ คุณยายลำดวนก็กลับมาขับถ่ายได้เองทุกวันอย่างเป็นธรรมชาติ ใบหน้าสดใส มีเรี่ยวแรงไปวัด ทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีความสุข ท่านบอกหมอว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ที่ท้องโล่งสบาย ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปเลยค่ะ จากประสบการณ์ของหมอที่ดูแลคนไข้มานาน ผู้ที่ใช้ซิฟาราหลายท่านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกสบายตัวขึ้นมาก ท้องโล่งไม่ต้องอึดอัดอีกต่อไปค่ะ ซึ่งนี่เป็นหลักฐานที่หมอเห็นกับตาตัวเองมาตลอดค่ะ หากคุณผู้ชมกำลังเผชิญอาการท้องผูก ทริฟาราสามารถช่วยสนับสนุนการขับถ่ายให้เป็นปกติได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพนะคะ หมอขอแนะนำให้ทุกท่านติดต่อสายด่วน หรือขอข้อมูลผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทริฟารา เพื่อสนับสนุนการรักษาท้องผูกอย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำด้วยความเข้าใจและห่วงใย เพื่อช่วยท่านเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการรักษาท้องผูก รวมถึงแก้ไขอาการย่อยอาหารผิดปกติได้ค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจตัวช่วยดีๆที่จะทำให้ท้องโล่งสบาย คอมเมนต์คำว่าซิฟาราได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หมอหวังว่าเรื่องราวผักมหัศจรรย์ที่เราเรียนรู้กันวันนี้ จะช่วยจุดประกายความหวังให้ทุกท่านได้เห็นว่า การมีสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องยากเหมือนคุณป้าสมใสที่กลับมาสดใสอีกครั้งค่ะจำไว้เสมอว่าสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราและการดูแลร่างกายด้วยธรรมชาติคือของขวัญที่ดีที่สุดค่ะก่อนจากกันหมออยากถามว่าหนึ่งการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่ท่านจะทำเพื่อตัวเองในสัปดาห์นี้คืออะไรคะ เขียนลงในคอมเมนต์หน่อยนะคะให้เราเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสุขภาพดีของเราและกดแชร์ให้คนที่ท่านรักนะคะหมอขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ